สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ นี่ก็พบกับคุณครูนิติกรประเสริฐเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของ การบวกลบคูณหารนะครับ หัวข้อแรกที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือการบวกจำนวนที่มากกว่า 4 หลักนะครับ นักเรียนพร้อมแล้วเรามาดูตัวอย่างกันได้เลย
ต่อกันเลยนะครับ การบวกจำนวนที่มีหลายหลักครูมีตัวอย่างมาให้นะครับ โดยตัวอย่างนี้นะครับครูนำมาจากในแบบฝึกหัดที่ 2.2 นะครับ หน้า 22 และหน้า 23 นะครับ เพื่อที่นักเรียนจะได้ดูเป็นแนวทาง แล้วไปทำในแบบฝึกหัดได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ดูข้อที่ 1 นะครับ จงหาผลบวกครูมีตัวอย่างมาให้นะครับ 720,562 นะครับ บวกกับนะครับ บวกกับ 46,135 46,135 นะครับ เวลาการบวกนะครับ คุณครูจะ เขียนตัวตั้งไว้ก่อนนะครับ แล้วตัวที่2ที่นำมาบวกเนี่ยนะครับครูจะเขียนจากข้างหลังมาข้างหน้าครับ ในตัวอย่างนี้นะครับยังเป็นการบวกโดยใช้ตารางอยู่นะครับ ครูบวกจากข้างหลังมาจากข้างหน้านะครับ เพื่อที่หลักจะได้ตรง บางครั้งเจอข้อสอบนะครับ หลักไม่ตรงกันนะครับ นักเรียนจะเกิดความผิดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือนะครับ ตั้งหลักนะครับ โดยยึดหลักให้ตรงกันนะครับ แล้วเขียนจากข้างหลังมาข้างหน้านะครับ ครับตามตัวอย่างนะครับ เมื่อตั้งหลักตรงกันแล้วก็เริ่มการบวกครับ โดยเริ่มจากนะครับทางขวามือสุดหรือเริ่มจากหลักหน่วยนะครับ2หน่วยบวก7หน่วยได้กี่หน่วยครับ โอเคครับ ได้นะครับ2หน่วยบวก5หน่วยนะครับ ได้7หน่วย นะครับ โอเค หลักต่อไปครับในหลัก10ในหลัก10 6บวก30นะครับ6บวก3ในหลัก10หรือ60บวก30ได้90ครับ หลักร้อยครับ500บวก100นะครับ หรือ5บวก1ในหลักร้อยได้600ครับ หลักพัน0พันบวก6,000ได้6,000ครับ หลักหมื่น20,000บวก40,000ได้60,000ครับ แล้วก็หลักแสนนะครับ7แสนนะครับ ตัว บวกนะครับ ตัวตั้ง700,000ตัวบวกไม่มีนะครับ ก็ชักลงมาก็มีค่าเป็น700,000เหมือนเดิม นะครับ โอเคไหมครับ ผ่านไปแล้ว1ข้อ ต่อไปข้อที่2ครับ
หัวข้อต่อไปที่เราจะได้ศึกษาต่อนะครับ ก็คือเรื่องของการลบจำนวนที่มีมากกว่า 4 หลักครับ เชิญดูตัวอย่างได้เลยนะครับ การลบจำนวนที่มีหลายหลักนะครับ จากตัวอย่างนะครับ 318,432 ลบกับนะครับ ตัวตั้งนะครับ เวลาเขียนตัวตั้งคุณครูจะเริ่มเขียนจากข้างหลังนะครับ มาจากข้างหน้านะครับ เพราะว่าเทคนิคของคุณครูก็คือการตั้งหลักให้ตรงครับ ไม่ว่าเราจะเรียนเรื่องการบวกหรือการลบนะครับ ที่สำคัญก็คือหลักต้องตรงนะครับ คุณครูตั้งหลักตรงแล้วนะครับคุณครูก็จะเริ่มลบจากทางขวามือสุดก่อน นั่นก็คือหลักหน่วยครับ หลักหน่วยครับ3ลบ2ครับ3ลบ2ไม่ได้นะครับ3ลบ2นะครับ ดังนั้น3เนี่ยต้อง2ที่อยู่ในหลักหน่วยนะครับ ต้องไปยืม3ที่อยู่ในหลัก10 3ในหลัก10กระจายไปให้2ในหลักหน่วย1 10นะครับ ดังนั้น3ที่อยู่ในหลัก10จึงเหลือ2ครับ เหลือ2นะครับ ส่วน1 2ที่อยู่ในหลักหน่วยนะครับ เมื่อ ได้รับการกระจายมาจาก3 1 10 แล้วก็กลายเป็น12หน่วยครับ12ลบ3ครับ12ลบ3เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ9นะครับ ต่อไปในหลัก10ครับ2ลบ1ในหลัก10 2ลบ1เหลือ1ครับ ต่อไปในหลักร้อยต่อนะครับ ในหลักร้อย4ลบ2ในหลักร้อยนะครับ4ลบ2ในหลักร้อยก็เหลือ2ครับ ในหลักพันครับ8ลบ6ในหลักพัน8ลบ6เหลือ2ครับ เหลือ2ในหลักพันนะครับ มาดูที่หลักหมื่นครับ หลักหมื่นนะครับ1ลบ7ในหลักหมื่น1ลบ7ไม่ได้นะครับ ต้องนะครับไปกระจาย3ในหลักแสนออกมานะครับ อีกนะครับ อีก10 1แสนนะครับ อีก1แสนก็คือนะครับ1แสนนะครับ1แสนก็คือ10หมื่นนั่นเองนะครับ10หมื่นเมื่อมารวมกับ1หมื่นก็กลายเป็น11หมื่น นะครับ ก็จะได้เป็นนะครับ11ลบ7นะครับ11ลบ7เหลือ4ครับในหลักสุดท้ายนะครับ2ในหลักแสนไม่มีตัวลบก็ชักลงมาครับ เป็นไงบ้างครับ เทคนิคสำคัญของคุณครูก็คือตั้งหลักให้ตรงนะลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบวกหรือการลบนะครับ โอเคนะครับ ไปหัวข้อต่อไปครับ มาดูเนื้อหาต่อไปเลยนะครับ ในเรื่องของการคูณจำนวนที่มีมากกว่า4หลัก นะครับ กับจำนวนกับตัวคูณ2หลักนะครับ เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับ คุณครูมีตารางมาให้นะครับ ตัวอย่างนะครับ จงหาผลคูณของ 19 คูณกับ 276 ครับ มีตารางนะครับ โดยคุณครูนำ 276 เป็นตัวตั้งนะครับ เวลาเขียนในตารางนะครับ คุณครูจะเขียนจากช่องขวามือสุดเป็นหลักหน่วย แล้วก็ถัดมาครับ นะครับ 276 เป็นตัวตั้ง 19 เป็นตัวคูณนะครับ 19 เป็นตัวคูณ นะครับ เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกนำหลักหน่วยไปคูณก่อนครับนำหลักหน่วยของตัวคูณก็คืออะไรครับ ก็คือ 9 นะครับ นำ 9 ไปคูณก่อน นะครับ ในช่องคำตอบแรกนะครับ นี่คือช่องคำตอบแรกนะครับคำตอบที่ 1 โดยการนำ 9 ไปคูณครับ วิธีการคูณก็นำ 9 ไปคูณกับหลักหน่วยก่อนก็คือ 9 คูณ 6 ครับ 9 6 54 ก็ใส่ 4 ทด 5 นั่นเอง ต่อไปนะครับก็นำ 9 ไปคูณกับหลักถัดไปก็คือหลัก 10 ครับ หลัก 10 ก็คือ 7 ถูกไหมครับ 9 คูณ 7 ครับ 9 7 63 63 บวกกับตัวทด 5 นะครับ ตัวทด 5 ใช้ไปแล้วขีดค่าครับ 63 บวก 5 เป็น 68 ครับ 68 ก็ใส่ 8 ทด 6 ครับ ต่อไปครับนำ 9 ไปคูณกับหลักถัดไปก็คือหลักร้อยนะครับ หลักร้อยเป็นเลข 2 ครับ เป็นเลข 2 9 คูณ 2 ครับ 9 2 18 นะครับ 18 บวกกับ 6 เป็น 24 ครับ 24 ก็ใส่ 4 ทด 2 ครับ เมื่อไม่มีตัวคูณหลักถัดไปเราก็เติม 2 ลงไปเลย ทีนี้ในช่องหนึ่งเราจะเติม 24 2 ตัวไม่ได้นะครับ เพราะ 1 ช่องใส่ได้แค่ตัวเดียวนะครับ เราก็เติม 2 ในหลักถัดไปนะครับ เมื่อนำ 9 ที่เป็นหลักหน่วยไปคูณเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปครับเราก็ นำหลักถัดไป ไปคูณครับ ช่องที่ 2 คำตอบช่องที่ 2 ที่เราจะนำมาเติมนะครับ ผลลัพธ์ได้มาจากการคูณด้วย 10 นะครับ 1 นี้อยู่หลัก 10 นะครับ มีค่าเป็น 10 นะครับทำไม ตอบว่า 10 นะครับ 10 นี้มาจาก 1 นะครับ มาจาก 1 1 นี้อยู่หลัก 10 จึงมีค่า 10 นะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะนำ 1 ไปคูณ เพราะว่า 1 มันคือ 10 ใช่ไหมครับ เราจึงเติม 0 ไว้ในหลักหน่วยก่อนครับนะครับ อย่าลืมนะครับ เด็กๆจะผิดตรงนี้เยอะนะครับ ตรงนี้นะครับต้องเติม 0 ไว้ก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นก็นำ 1 ไปคูณครับ โดยเริ่มจากนำ 1 ไปคูณกับหลักหน่วยของตัวตั้งก่อนก็คือ 6 นะครับ 1 คูณ 6 ได้ 6 ครับ
เมื่อคูณหลักหน่วยเสร็จแล้วก็นำไปคูณกับหลัก10ครับ หลัก10ก็คือ7 1คูณ7ได้7นะครับ ต่อไปครับ นำ1ไปคูณกับหลักร้อยครับ นะครับหรือ10นั่นเองนะครับ นำ1หรือ10 10ไปคูณกับหลักร้อยก็คือ2นะครับ10คูณ2ก็ได้2นะครับ เมื่อคูณเสร็จแล้วครับนักเรียนเมื่อคูณเสร็จแล้วนะครับ นำผลคูณที่ได้2บรรทัดนี้นะครับเนี่ยครับบรรทัดนี้กับบรรทัดนี้นะครับมาบวกกันครับ มาบวกกันนะครับ วิธีการบวกก็เริ่มจากการบวกนำหลักหน่วยบวกกันก่อนครับหลักหน่วยบวกหลักหน่วยก็คือ4บวก0ได้4ครับ ต่อไปหลัก10ครับ6บวก4เป็น14เติม14 2ตัวไม่ได้นะครับเติมได้แค่ตัวเดียวนะครับเติม14 2ตัวตรงนี้ไม่ได้เติมได้แค่ตัวเดียวก็คือใส่หลักหน่วยก็คือ4นะครับก็เติม4แล้วมีตัวทดอีก1ครับ ต่อไปนำหลักร้อยมาบวกกันครับในหลักร้อยมี7บวก4เป็น11บวกตัวทดอีก1เป็น12ครับ12ก็ใส่2ทด1ครับ ในหลักถัดไปนะครับ หลักถัดไปคือหลักพันครับ2บวก2เป็น4บวกตัวทดอีก1เป็น5ครับ เมื่อไม่มีตัวบวกเสร็จแล้วนะครับเราก็ได้คำตอบของผลลัพธ์นะครับ ของ19คูณกับ276ก็คือ 5,244 ครับ ทีนี้เรามาพิจารณาความสมเหตุสมผลนะครับ เนื่องจาก19มีค่าประมาณ20ครับนักเรียนนะครับ แล้วก็276มีค่าประมาณ300นะครับ เมื่อนำ200มาคูณกับ300นะครับเมื่อนำ200มาคูณกับ300ตรงนี้นะครับ200คูณ300นักเรียนสังเกตว่ามี0กี่ตัวครับ1 2 3คุณครูนำ0 3ตัวมาเติมนะครับ3ตัวนี้ ตรงนั้นมันก็จะเหลือแค่2กับ3คูณกันนะครับ2คูณ3เป็นเท่าไหร่ครับเป็น6นะครับเมื่อ6นะครับรวมกับ0นะครับเป็นเท่าไหร่ครับเป็น 6,000 นะครับ 6,000 ทีนี้คำตอบที่เรา คำนวณมาก็คือ19คูณกับ276เนี่ยมันได้ 5,244 ซึ่งมันใกล้เคียงกับ 6,000 ไหมครับใกล้เคียงนะครับแสดงว่าคำตอบข้อนี้นะครับมีความสมเหตุสมผลกันนะครับ โอเคไหมครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับโดยคุณครูนำมาจากแบบฝึกหัดที่ 3.5 ในข้อที่ 1
อันนี้ก็คือนะครับนักเรียนก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการตรวจแบบฝึกหัดทางนักเรียนทำมานะครับทำแบบฝึกหัดมาซึ่งหลายๆคนนะครับส่วนใหญ่ก็จะทำแล้วมาตรวจกับคุณครูไปแบบนี้นะครับเด็กๆจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ
นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มาตรวจสดๆกันนะครับ เด็กๆไม่ได้นะครับ จะทำให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ โอเคนะครับ คุณครูหวังว่านะครับ เด็กๆจะเพิ่มปริมาณการส่งงานของคุณครูนะครับ ซึ่งนะครับแนวโน้มก็ดีขึ้นนะครับ เด็กๆส่งงานมากขึ้น ทีนี้มาดูเนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้ครับ การหารจำนวนที่มากกว่า 4 หลักกับตัวหาร 2 หลักนะครับ ดูตัวอย่างข้อแรกเลยนะครับ 1,924 หาร 26 ครับ 1,924 หาร 26 คุณครูนะครับนำ 1,924 อยู่ข้างในเครื่องหมายหารยาว แล้วนำ 26 นะครับอยู่ข้างนอกเครื่องหมายหารยาวครับ คุณครูนะครับ ไม่นำ 19 มาหาร 26 นะครับ เพราะ 2 หลักหาร 2 หลักเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรครับ 19 มันน้อยกว่า 26 มันหารไม่ได้อยู่แล้ว คุณครูก็เลยรวมไป 3 หลักเลย กลายเป็น 192 ครับ 192 หาร 26 ได้กี่ครั้งครับ ได้ 7 ครั้งนะครับ อันนี้เด็กๆต้องลองสุ่มคูณออกมานะครับ เนื่องจากว่าปากกาของครูนะครับหมึกมันหมดนะครับถ่านมันหมดนะครับ มันก็เลยนะครับไม่สะดวกในการทดลองคูณนะครับ เด็กๆต้องสุ่มคูณในกระดาษทดนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนเย็นคุณครูจะมาสุ่มให้ดูนะครับ ตอนเฉลยนะครับ 26 คูณ 7 ได้นะครับ100นะครับ85ครับ82ครับ7 คูณ 6 เป็น 42 ใส่ 2 ทด 4 นะครับ 2 คูณ 7 เป็น 14 14 บวก 4 เป็น 18 นะครับ แสดงว่า 26 คูณ 7 ได้ 182 ครับ หลังจากนั้นลบกันครับนำมาลบกัน2ลบ2เหลือ 0 9ลบ8เหลือ 1 ครับ ตัวต่อไปที่เราจะหารก็คือ 4 ครับ คือ 4 นะครับ ตัวต่อไปที่เราจะหารคือ 4 เราก็ชัก 4 ลงมาครับ มารวมกับเศษนะครับ ก็คือ 10 กลายเป็น 104 นำ 104 มาหาร 26 ครับ 104 หาร 26 ได้นะครับ ได้ 4 ครั้งนะครับ4คูณ6เป็น 24 ใส่ 4 ทด 2 4 2 8 บวกตัวทด 2 เป็น 10 โอเคครับ พอดีเลยนะครับ 26คูณ4เป็น 104 นะครับ หลังจากนั้นลบกันครับ 104 ลบ 104 เหลือเศษเท่าไหร่ครับ เหลือเศษ 0 แสดงว่าข้อนี้เป็นการหารลงตัวครับ ทีนี้มาตรวจคำตอบดูนะครับ เด็กๆก็นำนะครับ ผลหารก็คือ 74 มาคูณกับตัวหารคือ 26 และบวกกับเศษคือ 0 นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 1,924 ดังนั้น 1,924 หาร 26 เท่ากับ 74 ครับ เมื่อนักเรียนศึกษาคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนทำแบบฝึกหัด 4 จุดนะครับ 4.1 นะครับ ในหน้า 72 และ 73 นะครับ ส่วนพรุ่งนี้นะครับเมื่อทำเสร็จแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณครูจะมาเฉลยนะครับ ทุกข้อเลยอย่างละเอียดนะครับ เด็กๆพร้อมที่จะมาเฉลยกับครูเลยในวันพรุ่งนี้ แต่สำหรับวันนี้เด็กๆทำแบบฝึกหัดก่อนครับ สำหรับวันนี้ก็นะครับครูขอจบการบรรยายเรื่องของ นะครับการบวกลบคูณหารแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ